สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครอง ท่านผู้มีเกียรติที่กรุณาได้รับชม แล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้จะมานำเสนอใน episode 2 นะครับ ในเรื่องของการอ่าน ครั้งที่แล้วเราพูดถึงในการออมนะครับ ถือว่าก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะในยุคโควิด 2019 กำลังระบาดหนักทั่วบ้านทั่วเมืองกันตอนนี้ นี่เป็นเหตุผลที่ผมทำคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะเสริม ให้กับท่านผู้ปกครองหรือท่านผู้มีเกียรติที่มีโอกาสได้รับชม ตลอดจนเด็กๆนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้เรามานำเสนอใน episode 2 เรื่องการอ่าน ทำไมผมถึงหยิบการอ่านขึ้นมาพูดในวันนี้ เพราะการอ่านนั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการพัฒนาทักษะ ไม่ว่าจะเป็นของเด็ก ของผู้ใหญ่อย่างเราๆนะครับ รวมถึงท่านผู้สูงอายุด้วย ซึ่งมันก็จะสอดคล้องในเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต การอ่านสามารถเปิดโลกทัศน์ให้กับเราเป็นผู้ที่มีความรู้ ตลอดจนวิธีการคิดนะครับ ในการที่จะดำเนินชีวิตหรือแก้ไขปัญหาที่เราประสบอยู่ แม้กระทั่งเหตุการณ์ยุคโควิดนี้นะครับ ผมว่าการอ่านมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง เพราะอย่างน้อยเราจะทำได้รู้ข่าวสาร การอ่านหนังสือให้แตกฉานนั้นยังรวมไปถึงในเรื่องของการปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการปฏิบัติงาน ผมเน้นเป็นอย่างยิ่งว่าการอ่านเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากคนที่ไม่ได้อ่าน เด็กๆหรือผู้ใหญ่เราก็เถอะนะครับ ถ้าเราอ่านหนังสือสัก100เล่ม อ่านแบบตั้งใจ อ่านแบบจับใจความได้นะครับ มันจะทำให้วิธีคิดหรือ mindset ของเราเนี่ยอาจจะแตกต่างจากคนอื่น นี่แค่100เล่มนะครับ ถ้าเราได้อ่านสัก 1,000 เล่มเนี่ย มันจะแตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเลย และที่สำคัญ ถ้าหนังสือนั้นเป็นหนังสือที่นำพาชีวิตเราไปได้ เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต เราก็อาจจะไปพบในสิ่งที่เราคาดหวังมาตลอดชีวิตได้ โดยไม่ยอมเสียเวลาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ถึงฝากกับท่านผู้ปกครองว่าต้องส่งเสริมให้ลูกอ่านหนังสือเยอะๆ ให้เหมาะกับช่วงวัยของเขาในช่วงเด็กนี้นะครับ ดังนั้นฝากให้ทุกท่านได้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาขอบพระคุณครับ